ในส่วนของคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำเป็นใบปรับยอดค่ะ เข้าไปที่เมนู เลือกมาที่สต็อกค่ะ แล้วก็จะเลือกเข้าไปที่ใบปรับยอดค่ะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ แล้วก็เราจะกดตัวลูกศรสีเขียวที่ชี้ลงตรงนี้ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นรายการทั้งหมดให้เรา แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการปรับยอดตรงตัวไหนบ้าง ไม่ปรับตัวไหนบ้าง ก็สามารถติ๊กถูกได้ นี่ค่ะ จะปรับ4รายการนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจำนวนได้จากคลิกตัวชื่อค่ะ จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ปรับจำนวนได้เลยค่ะ ค่ะพอเราปรับยอดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็สามารถติ๊กถูกบันทึกได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นแค่นี้ค่ะ